ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่าน จะมาขออ่านพระคัมภีร์ ในช่วงต่อนะครับยอห์นบทที่ 14 นะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 31 ข้อนะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับพี่น้อง หัวข้อ พระเยซูทรงปลอบประโลมเหล่าสาวกนะครับ อย่าให้ใจของท่านทั้งหลายเป็นทุกข์ จงวางใจในพระเจ้า และจงวางใจเราด้วย ในนิเวศ ของพระบิดา ของเรา มีห้องมากมาย ถ้า ไม่มีเราคงบอกพวกท่านแล้ว เรากำลังไปที่นั่น เพื่อเตรียม ที่สำหรับพวกท่าน และเมื่อเราไปเตรียมที่สำหรับพวกท่าน เราจะกลับมารับพวกท่านไปอยู่กับเรา เพื่อว่าเราอยู่ที่ไหนพวกท่านก็ จะได้อยู่ที่นั่นด้วย พวกท่านรู้จักทางไปสู่ ที่ซึ่งเรากำลังจะไป หัวข้อพระเยซู ทรงเป็นทางไปสู่พระบิดา โทมัสทูลถาม พระองค์เจ้าข้าพวกข้าพระองค์ไม่รู้ว่าพระองค์จะเสด็จไปที่ไหน ดังนั้นพวกข้าพระองค์จะรู้จักทางนั้นได้อย่างไร พระเยซูตรัสตอบว่า เราไปทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้ นอกจากมาทางเรา ถ้าพวกท่านรู้จักเราจริงๆพวกท่านก็จะรู้จักพระบิดาของเราด้วย นับแต่นี้ไป พวกท่านก็จะรู้จักพระบิดาจริงๆและได้เห็นพระองค์แล้ว ฟิลิปทูลว่า พระองค์เจ้าข้าขอทรงสำแดงพระบิดาแก่เหล่าข้าพระองค์และนั่นก็เพียงพอแล้ว สำหรับข้าพระองค์ทั้งหลายแล้ว พระเยซูตรัสตอบว่า ฟิลิปเอ๋ย เราอยู่กับพวกท่านนานขนาดนี้แล้วท่านยังไม่รู้จักเราหรือ ผู้ใดเห็นเราก็ได้เห็นพระบิดา เหตุใดจึงบอกว่าขอทรงสำแดงพระบิดา แก่เหล่าข้าพระองค์ พวกท่านไม่เชื่อหรือว่าเราอยู่ในพระบิดา และพระบิดาทรงอยู่ในเรา ถ้อยคำและเรากล่าวกับพวกท่านนั้นไม่ได้เป็นเพียงถ้อยคำของเราเอง แต่เป็นของพระบิดาผู้ทรงดำรงอยู่ในเรา และทรงกระทำพระราชกิจของพระองค์ เมื่อเรากล่าวว่า เราอยู่ในพระบิดาและพระบิดาทรงอยู่ในเรา ก็จงเชื่อเราเถิด หรืออย่างน้อยก็เชื่อเพราะสิ่งต่างๆที่เราทำ เราบอกความจริงแก่พวกท่านว่า ผู้ที่เชื่อในเราจะทำสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ เขาจะทำแม้กระทั่งสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านี้อีก เพราะเรากำลังจะไปหาพระบิดา และเราจะทำสิ่งใดๆที่พวกท่านขอในนามของเรา เพื่อพระบุตรจะได้ถวายพระเกียรติสิริแด่พระบิดา สิ่งใดที่พวกท่านขอจากเรา ในนามของเรา เราจะทำสิ่งนั้น พระเยซูทรงสัญญาจะประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ ถ้าพวกท่านรักเรา พวกท่านจะเชื่อฟังสิ่งที่เราบัญชา และเราจะทูลขอต่อพระบิดา และพระองค์จะประทานสิ่ง ที่ปรึกษาอีกองค์หนึ่ง ให้มาอยู่กับพวกท่านตลอดนิรันดร์ คือองค์พระวิญญาณแห่งความจริง โลกไม่อาจรับพระองค์ เพราะโลกไม่เห็นและไม่รู้จักพระองค์ แต่ท่านทั้งหลายรู้จักพระองค์ เพราะพระองค์ทรงดำรงอยู่กับพวกท่าน และจะอยู่ในพวกท่าน เราจะไม่ทิ้งพวกท่าน ให้เป็นลูกกำพร้า เราจะมาหาพวกท่าน อีกไม่นาน นักโลกก็จะไม่ได้เห็นเราอีก แต่พวกท่านจะเห็นเรา เพราะเรามีชีวิต อยู่ท่านทั้งหลายก็จะมีชีวิตอยู่ด้วย ในวันนั้นพวกท่านจะตระหนักว่า เราอยู่ในพระบิดาของเรา และพวกท่านอยู่ในเราและเราอยู่ในพวกท่าน ผู้ใดที่ยึดถือและเชื่อฟังคำบัญชาของเรา ผู้นั้นก็คือผู้ที่รักเรา พระบิดาของเราจะทรงรักผู้ที่รักเรา และเราเองก็จะรักเขา และจะสำแดงตัวเราเองแก่เขาด้วย แล้วยูดาส ไม่ใช่ยูดาส อิสคาริโอต ทูลว่าพระองค์เจ้าข้าเหตุใดพระองค์จึงทรงเจตนาที่จะสำแดงพระองค์เอง แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายแต่ไม่สำแดงแก่โลก พระเยซูตรัสตอบว่า ถ้าผู้ใดรักเราเขาจะเชื่อฟังคำสอนของเรา พระบิดาของเราจะทรงรักเขา พระบิดากับเรา จะมาหาเขาและอยู่กับเขา ผู้ที่ไม่รักเรา จะไม่เชื่อฟังคำสอนของเรา ถ้อยคำซึ่งพวกท่านได้ยินนี้ไม่ใช่คำของเราเอง แต่เป็นของพระบิดาผู้ส่งเรามา ทั้งนี้เราได้กล่าวไว้ขณะที่เรายังอยู่กับพวกท่าน แต่องค์ที่ปรึกษาคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งพระบิดาจะส่งมาในนามของเรา จะทรงสอนสิ่งทั้งปวงแก่พวกท่าน และจะให้พวกท่าน ระลึกถึงทุกสิ่งที่เราได้กล่าวกับพวกท่าน เรามอบสันติสุขแก่พวกท่าน สันติสุขที่เรา ให้ไม่เหมือนที่โลกให้ อย่าให้ใจของท่านทุกข์ร้อนและอย่ากลัวเลย พวกท่านได้ยินเราพูดว่า เรากำลังจะจากไป และเรากำลังจะกลับมาหาพวกท่าน หากพวกท่านรักเรา พวกท่านก็จะดีใจที่เรากำลังไปหาพระบิดา เพราะพระบิดาทรงยิ่งใหญ่กว่าเรา เราบอกพวกท่านขณะนี้ก่อนที่สิ่งนั้นจะเกิดขึ้น เพื่อ เมื่อเกิดขึ้นจริงๆพวกท่านจะได้เชื่อและจะพูดกับพวกท่านที่ได้ อีกไม่นานเพราะผู้ครองโลกนี้กำลังจะมา เขาไม่อาจยับยั้งขัดขวางเราได้ แต่เขามาเพื่อ โลกนี้จะได้เรียนรู้ว่า เรารักพระบิดาและทำสิ่งที่พระบิดาได้ทรงบัญชาเราไว้อย่างเคร่งครัด ให้เราลุกขึ้นไปกันเถิด ครับพี่น้อง ขอจบยอห์นบทที่ 14 แล้วก็ค่อยติดตามแผนการอ่าน ในวันต่อไปนะครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรครับ